สวัสดีพี่น้องนะครับ วันนี้ลุงของเก่า ก็สายแล้วนะครับ แต่ว่า จะออกขายแตงโมก็เลยมานี่นะครับ อยู่ที่บ้านนะครับ พี่น้อง ที่ร่มมะม่วงนะครับฝาก FC พี่น้องทุกท่านนะครับ ก็แนวทางแบ่งปันก็เช่นเคยนะครับ ฝาก FC นี่ครับลุงก็ทำเป็นถุงถุงละ20 บาทนะครับ ถุงละ20 บาทนะครับ พี่น้อง20นะครับ5 ลูก4 ลูก5 ลูกนะครับ ลูกใหญ่ๆนะครับ แต่ ฝาก FC พี่น้องนะครับ ผู้เข้ามาติดตามนะครับ มันอยู่ใกล้ก็ส่งให้ได้นะครับ ส่งไกลไม่ค่อยได้นะครับ เพราะว่ากว่าจะไปถึงพี่น้อง ก็แนวทางแบ่งปันวันนี้ก็ฝากพี่น้อง FC นะครับ ผู้เข้ามาติดตาม ที่บ้านลุงของเก่านะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ฝากกันไว้นะครับ พี่น้อง ที่สามชัยนะครับ นี่ครับร้านส่งก็แฟลตโฮมอยู่ข้างๆนี้นะครับ นี่ครับร้านข้างนะครับ ยกให้หลานไปทำแล้ว แต่ก่อนนี้ลุง ของเก่าก็ทำเองนะครับ ครับพี่น้องฝาก FC ทุกท่านนะครับผู้เข้ามาติดตาม ก็งานก็ไม่ค่อยมีนะครับ ก็เลย ก็ เก้าอี้นะครับ ขึ้นข้างบน รถสูงนะครับ พี่น้อง แล้วก็กรอกถุงนะครับ พี่น้องนะครับแนวทางแบ่งปัน ลุงก็จะลงให้เช่นเคยนะครับ พี่น้อง ลุงก็ต้องทำงานอยู่ตรงนี้นะครับ ฝาก FC ทุกท่านนะครับ แนวทางแบ่งปันนะครับ ลุงต้องกรอกถุงนะครับ แล้วก็มาวางนะครับ ฝากพี่น้องด้วยนะครับ ก็มาติดตามนะครับ กรอกถุงนะครับเนาะ ประมาณนี้นะครับ ลูกก็ประมาณนี้นะครับ พี่น้อง ลูกก็เปรียบเทียบแล้วก็บ้านเรานะครับ ขายกันที่ 10 บาทนะครับ อันนี้เป็นตอร์ปิโดนะครับ พี่น้องตอร์ปิโด4 ลูก 20 ขายถูกนะครับ ก็แถมให้ลูกเล็กนะครับ อันนี้เป็นอัพนะครับ แตงโมอัพ ลูกสวยๆนะครับ ก็5 ลูกครับ20 ถุงละ20 บาท นะครับ พี่น้อง ต้องคัดลูกนะครับ ประมาณ ลูกละ10 บาทนะครับ ไว้ก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับพี่น้อง ฟังหมอลำไปด้วยนะครับ ฝาก FC พี่น้องนะครับ จบนะครับ ดูที่สลายนะครับ ถ้าแบบนี้สุกนะครับพี่น้อง ครับขายได้นะครับลูกละ10 บาทครับ ก็ สุกก็ไม่สุกเท่าไหร่ก็ไม่เอานะครับ เก็บไว้ก่อนได้นะครับ พี่น้อง กายทักทายแอดไลน์นะครับ ถุงละ20 บาทครับ ส่งให้ครับ6 ถุง 100นะครับ มีอะไรขายถุง25 บาทนะครับ ขายได้กัน อยู่แล้วนะครับ ร้านค้านะครับ ถ้าเป็นร้านค้าก็ขาย25ครับส่ง20นะครับ พี่น้อง ฝาก FC นะครับ ลูกที่บวมก็อย่างนี้มัน น่วมนะครับ ก็เอาออกนะครับ ลงไม่เอาใส่นะครับ แล้วที่เป็น ก็ประมาณดู ที่ว่ามัน กระลายมันหนานะ อ้วนนะครับ ก็ไม่เอาไปนะครับไม่ต้องเก็บไว้ก่อนนะครับ ลูกใหญ่ก็พอประมาณก็4ลูกนะครับ ประมาณนี้ครับ ไปได้นะครับ3ถุง50ฝาก FC พี่น้องด้วยนะครับ อยากทานนะครับแตงโมตอร์ปิโดนะครับแล้วก็มีอัพนะครับ อัพนี่จะสวยแดงมากนะครับพี่น้อง อยากดูก็ ปาด นะครับ ลูกนี้นะครับ นี่อัพนะครับพี่น้องสายพันธุ์ใหม่นะครับจากญี่ปุ่นครับ สวยงามนะครับพี่น้อง นี่ครับ แตงโมลุงของเก่านะครับฝาก FC พี่น้องด้วยนะครับ ทางแบ่งปันครับพี่น้อง สวยเลยนะครับ แดงดีนะครับหวานด้วยนะครับตัวนี้เนื้อแน่นนะครับ ตรงเนื้อนี่จะแน่นนะครับเปลือกบางนะครับ เนื้อแน่นหนาปึกนะครับ ตรงนี้10 บาทน่าซื้อนะครับ ฝาก FC ด้วย เดี๋ยวลุงจะลองชิมดูมั่งนะครับเบาหวานกินได้นะครับไม่เป็นไรนะครับทานได้นะครับ
ขออนุญาตประกาศหาสายแข็งจะหน่อยจะบอกพี่น้องสายแข็งตั้งตุ้มตา เดี๋ยวนี้เขามาบนท่านใดบรรรถจอดอยู่ข้างหน้าอีกสองคัน
ครับ ก็มีคน
แต่ว่ากันบอกเขามา
ก็ลูกค้ามารับไปขายแล้วนะครับประมาณ 2,000 บาทนะครับ ก็เพิ่ง
เจ้าตุ้มกันละกัน
เมื่อกี้นี่นะครับ
ว่าคณะเจ้าภาพของเฮาบ่รู้ค่ะ ก่อนอื่นตั้งใจ10 นิ้วของผู้ข้าดวงตลามัจจุรีดาวกระจาย
หวานเจี๊ยบเลยนะพี่น้อง
ขอกราบนมัสการผ่าน
หวานเย็นด้วยนะครับ
พระเถรานุเถระทุกโลกทุกองค์ผู้บนเป็นประมุขประธาน
แดงดีด้วยนะครับ
ตอนล่องลงมาประวัติ
หวานครับ
คุณพ่อ
หวาน
กำนัน นะคะพอเลย
เจี๊ยบนะครับไม่กัดลิ้นนะครับ
ช่วยพร้อมด้วยพ่อผู้ใหญ่
อร่อยครับ
อบต.พ่อท่ายกท่ายุกาญาติโกโหติก เจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองของเฮา
ว่าแตงโมรุ่นนี้
ด้วยญาติพี่น้อง
เล็กนะครับแต่อร่อย
คุณพ่อคุณแม่ชาวอำเภอหนองพองทองพี่น้องชาวอำเภอหน้าโพ
เม็ดมันก็ ราคาอยู่ที่เขาซื้อมา
บ้านใกล้ชิดเที่ยงนะคะคุณพ่อคุณแม่เนาะยังมาถึงนี้บ่ได้บ่นี้กราบขอบคุณขอบคุณไปยังทางคณะเจ้าภาพของเฮาทุกท่านนะคะที่ให้ความรักความแพงให้ความไว้วางใจและมาจุรีดาวกระจ่างความโลกของคุณพ่ออาจารย์ข้างว่านดาวเหนือของเฮาค่ะมาบ่นี้ขอบคุณขอบคุณไปยัง
จากญี่ปุ่นนะครับก็สั่งพิเศษนะครับ หวานยันเปลือกเลยนะครับ เปลือกบางพี่น้อง
ฝ่ายเทคนิคนะคะเนาะเวทีของเสียงต่อพี่น้องของเกิด
ฝาก FC ทุกท่านนะครับแนวทางแบ่งปันนะครับ
สมุนไพรยาดีคุณเกสรมานี้มาร่วม
ก็ ให้พี่น้อง ได้ดูกันนะครับ
สืบสานศิลปะวัฒนธรรมฝากพี่น้อง
แดงหรือไม่นะครับแดงดีนะครับ
อาจารย์ลูกแก่ หมอลำกลอนประยุกต์นะคะเนาะมื้อนี้ลูกเต่ามาขอหอยขอแขนในเมื่อทะเลสี
สวยงาม ครับไม่ได้โม้นะครับแดงจริงๆนะครับ
พี่น้องชาวหน้าโพพี่น้องหน้าโพ
ก็มีตัวหนึ่งนะครับแตงโมสายพันธุ์ใหม่ก็นี่พันชานนะครับ
ยังเป็นไม้อ่อนทอนปลายอยู่
ไม่ใช่ตอร์ปิโดนะครับเพราะว่าสีนี้จะเป็นพันชานครับแต่เขาเรียกซอนย่ามาเลนะครับ
ยกแรกแห่งหวานไม้อ่อนลำพูกลกรรมธรรมดาจะตั้งแต่สิไปสิมา ขอโอกาสคุณครูบาอาจารย์ผู้เป็นประสิทธิ์ประสาทผู้มาความรู้
พี่น้องนี่ครับ ตัวนี้ก็แดงนะครับ
ให้คุณโตสุขานกลาบุรี
แดงเหมือนกันนะครับแต่ความหวาน
ง่ายของคุณพ่อที่ละพัฒน์
ตัวนี้จะเน้นหวานนะครับขึ้นสานะครับแล้วหวานตัวนี้ก็หวานเหมือนกันแต่จะออกแดงไม่เหมือนกันนะครับแดงจะออกชมพูหน่อยนะครับ
คุณแม่สิงแก้ว ขอลูกไว้ ในอ้อมอกเด้อ
พี่น้อง แนวทางแบ่งปันก็อยากให้พี่น้องนะครับดูกันไว้นะครับนี่ครับตัวเลข ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับพี่น้องนี่ครับที่จุดนี้นะครับ นี่ครับ 1 2นี่ครับ ตัวเลขจะเป็นประมาณ4ตัวนะครับถ้าดูฝั่งนี้ก็เป็นแบบนี้นะครับ นี่พี่น้อง แนวทางแบ่งปันนะครับ วันที่1 มกรานะครับ
สันโทละตัวรัก
ฝากพี่น้องไว้ด้วยนะครับสำหรับแนวทางวันที่1นะครับ
เสียเรียง
ตัวเลขที่น่าจะเป็นก็ประมาณนี้นะครับ
คุณครูบาอาจารย์
ตัวนี้น่าจะเป็น4นะครับ
มาบังตรง
ตัวต่อมาน่าจะเป็น อะไรก็ดูเองครับตัวนี้ก็น่าจะเป็น7นะครับฝั่งนี้ เป็น1นะครับ1สวยงามขีดไว้ให้ด้วยนะครับนี่1ครับ7 1นะครับนี่เป็น3ก็ได้นะครับ3 1หรือ7 1นะครับ นี่เป็น4ครับ7 1 4หรือเปล่าครับ7 1 4นะครับ ตัวนี้เป็น จะเป็น3ก็ได้นะครับเป็น8นะครับตัวนี้ขีดมาแบบนี้นะครับ เป็น4 3นะครับพี่น้องดูกันเอาเองนะครับฝาก FC พี่น้องไว้ด้วยนะครับแนวทางแบ่งปันนะครับ
เอาพี่น้องหน้าโพ
FC ทุกท่านนะครับ ก็มาติดตามนะครับ
คุณแม่อยู่ที่คุณแม่ที่ที่นี่เลย
ฝากพี่น้องนะครับแตงโมให้โชคหรือเปล่านะครับพันชานด้วยนะครับตัวนี้ พี่น้อง
แล้วจังมาสาธุ
นี่ก็ประมาณนี้นะครับตัวนี้ลูกนี้จะใหญ่ใหญ่กว่านะครับนี่ลูกนี้ครับ ตัวนี้ใหญ่สวยนะครับ ขายที่20 บาทนะครับตัวนี้ แดงนะครับ แต่ก็จะแดงไม่เท่าอัพนะครับอัพจะแดงนะครับนี่รุ่นนี้จะเป็นตอร์ปิโดครับนี่เขาเรียกตอร์ปิโดเล็ก นะครับ ลูกครึ่งนะครับไม่ใช่ลูกปลายนะครับลูกครึ่งครับพี่น้อง ฝากกันไว้ที่แนวทางแบ่งปันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ฝาก FC ด้วยนะครับแดงนะครับ นี่ครับ ฝากพี่น้องด้วยนะครับจะกินอยากทานครับลูกเล็ก ถ้าเป็นอัพจะสีดำไม่ใช่แฉกดำไม่ใช่ บิ๊กนะครับ ตัวนี้จะแดงแล้วก็ นะครับ เม็ดใหญ่แต่เม็ดดำนะครับแต่ว่าเม็ดน้อยนะครับ เนื้อจะแน่นครับพี่น้องฝาก FC ทุกท่านนะครับ แนวทางแบ่งปันวันนี้นะครับ ขอฝากไว้นะครับ สวัสดีครับ